AFF Futsal อัปเดตล่าสุดได้สร้างกระแสความคึกคักไปทั่ววงการฟุตซอลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อบรรยากาศของรอบชิงชนะเลิศทั้งรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี และไม่เกิน 16 ปีร้อนแรงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ฝั่งหนึ่งคืออินโดนีเซียที่เตรียมความพร้อมมาอย่างเต็มที่ เปี่ยมด้วยความมั่นใจและแรงปรารถนาแห่งชัยชนะ ขณะที่อีกฝั่งคือไทยซึ่งยืนหยัดด้วยความแข็งแกร่งตามแบบฉบับ ความเหนือชั้นด้านเทคนิคและประสบการณ์ในเกมใหญ่พร้อมเดินหน้าล่าถ้วยแชมป์อีกครั้ง นี่ไม่ใช่แค่การดวลกันของสองทีม แต่คือการปะทะกันของสองปรัชญาฟุตซอล สองแผนพัฒนาระดับชาติและความฝันของสองรุ่นนักเตะซึ่งทุกการจ่ายทุกการเข้าสกัดและทุกประตูอาจกลายเป็นหน้าประวัติศาสตร์ได้ สำหรับอินโดนีเซียทัวร์นาเมนต์นี้ไม่ใช่เพียงการแข่งขัน แต่คือสารที่ส่งถึงทั้งภูมิภาค ตลอดหลายปีที่ผ่านมาฟุตซอลอินโดนีเซียเติบโตอย่างรวดเร็วจนสร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน โปรแกรมอะคาเดมี่ระยะยาวในระดับเยาวชน การแข่งขันที่เป็นระบบทั้งในโรงเรียนและสโมสร รวมถึงการยกระดับทีมงานโค้ชอย่างทันสมัย ได้ผลักดันให้อินโดนีเซียก้าวมาถึงจุดที่ไม่รู้สึกเป็นรองต่อมหาอำนาจดั้งเดิมอีกต่อไป ทั้งทีม U19 และ U16 แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงรอบรองชนะเลิศ ย้ำชัดว่าการเข้าชิงของพวกเขาไม่ได้เกิดจากการตั้งรับหรือดวงช่วย แต่คือผลลัพธ์ของแผนงานที่ชัดเจนและแนวคิดเกมรุกที่เด็ดขาด เรื่องราวของไทยแตกต่างออกไปแต่แข็งแกร่งไม่แพ้กันชื่อของไทยในวงการฟุตซอลเป็นมาตรฐานมาหลายปี ทักษะเชิงเทคนิคการเคลื่อนบอลที่รวดเร็วการตัดสินใจภายใต้ความกดดันและความนิ่งในเกมใหญ่คือองค์ประกอบที่ทำให้ฟุตซอลไทยเหนือกว่าในระดับภูมิภาค ทีม U19 และ U16 คือทายาทของขนบนี้พวกเขาไม่เพียงทำผลงานด้านผลการแข่งขันได้ดี แต่ยังยืนยันคุณภาพของเกมการเล่นตลอดทัวร์นาเมนต์ ความสามารถในการคุมบอลฟิตเนสและการทำงานเป็นทีมของนักเตะไทย ล้วนเป็นปัจจัยที่สร้างปัญหาให้คู่แข่งทุกทีม เส้นทางสู่รอบชิงของทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างน่าสนใจ อินโดนีเซียเผชิญแรงกดดันในช่วงต้นของบางเกม แต่ยิ่งเล่นยิ่งเพิ่มความดุดันและความเชื่อมั่น โดยเฉพาะในครึ่งหลังที่การเปลี่ยนจากกลับเป็นรุกอย่างรวดเร็วและลูกตั้งเตะที่ออกแบบมาอย่างอันตรายทำให้คู่แข่งหลายทีมตั้งรับไม่ทัน สิ่งที่โดดเด่นในกลุ่มนักเตะเยาวชนของอินโดนีเซียคือการยึดมั่นในแผนการเล่น ไม่ว่าสกอร์จะเป็นอย่างไร ซึ่งสะท้อนถึงวุฒิภาวะทางจิตใจอย่างชัดเจน ตรงกันข้ามไทยคุมเกมได้ตั้งแต่เริ่มต้นการเล่นของพวกเขาเต็มไปด้วยวินัย นักเตะแต่ละคนรู้บทบาทของตัวเองอย่างชัดเจน ความผิดพลาดในเกมรับมีน้อยการยืนตำแหน่งแดนกลางแม่นยำและการเลือกจังหวะเข้าทำด้วยความอดทน กลายเป็นเอกลักษณ์ของทีมไทยนั่นจึงอธิบายได้ว่าทำไมแม้หลายเกมจะสูสีแต่ไทยมักพลิกสถานการณ์สำคัญให้เป็นของตัวเองได้เสมอ คำถามสำคัญคือรอบชิงจะออกมาอย่างไรตามโปรแกรม U16 และ U19 จะลงสนามชิงชนะเลิศในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกัน มอบความตื่นเต้นต่อเนื่องให้แฟนๆ นี่ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของวันเดียวหรือเกมเดียว แต่คือบททดสอบของความทุ่มเทและการวางแผนที่ยาวนาน อินโดนีเซียต้องพิสูจน์ว่าการเติบโตล่าสุดไม่ใช่เพียงกระแสชั่วคราว แต่คือการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน ส่วนไทยต้องปกป้องศักดิ์ศรีและความยิ่งใหญ่ของตนต่อหน้าพลังใหม่ที่กำลังท้าทาย ผู้เชี่ยวชาญฟุตซอลมองว่าความสำเร็จของอินโดนีเซียจะขึ้นอยู่กับการรับมือแรงกดดันช่วงต้นเกม หากพวกเขารักษาความแน่นในเกมรับและเปลี่ยนเป็นสวนกลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็อาจเจาะแนวรับไทยได้โดยเฉพาะการเข้าทำจากริมเส้นและการยิงไกล อย่างไรก็ตามต้องหลีกเลี่ยงฟาวล์และใบโทษที่ไม่จำเป็น เพราะไทยอันตรายมากในลูกตั้งเตะ แผนของไทยค่อนข้างชัดเจนแต่การลงมือทำไม่ง่ายพวกเขาต้องครองบอลและคุมจังหวะเกม หากสามารถลดความเร็วของทรานซิชันอินโดนีเซีย และเก็บบอลในแดนกลางได้ไทยจะมีโอกาสคุมเกมสูงขึ้นบทบาทของผู้รักษาประตูไทยก็อาจชี้ขาด เพราะในระดับเยาวชนการเซฟสำคัญเพียงครั้งหรือสองครั้งสามารถเปลี่ยนทิศทางของทั้งเกมได้ ในรอบชิง U16 ปัจจัยด้านสภาพจิตใจมีความสำคัญอย่างยิ่ง ความกดดันของเกมชิงมักส่งผลต่อคุณภาพการเล่น ทีมที่คุมอารมณ์แอร์ละเล่นเรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพ จะมีโอกาสคว้าชัยอินโดนีเซียแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจที่ดีภายใต้แรงกดดัน ขณะที่ไทยมีประสบการณ์เกมใหญ่นี่คือสมดุลที่ทำให้รอบชิงน่าติดตามยิ่งขึ้น สำหรับ U19 ความแข็งแกร่งทางร่างกายและความเร็วจะเข้มข้นขึ้น นักเตะมีวุฒิภาวะมากขึ้นทำให้การเข้าปะทะเพรสซิ่ง และดวลทางกายภาพดุเดือดอินโดนีเซียโดดเด่นด้านฟิตเนสส่วนไทยเหนือกว่าเชิงเทคนิคคำถามคือความแข็งแกร่งจะเอาชนะทักษะได้หรือไม่ สำหรับแฟนบอลรอบชิงเหล่านี้ไม่จำกัดแค่สกอร์ บรรยากาศในสนามเพลงชาติเสียงเชียร์และการถกเถียงบนโซเชียลมีเดียจะเปลี่ยนเกมให้เป็นเทศกาลอินโดนีเซียกำลังตื่นตัวกับฟุตซอลเยาวชน ขณะที่ไทยผูกเกมชิงกับความภาคภูมิใจของชาติ อารมณ์เหล่านี้ช่วยเติมพลังให้นักเตะ แต่บางครั้งก็เพิ่มแรงกดดันจนก่อความผิดพลาดได้ หากประเมินโอกาสบนกระดาษไทยยังถูกมองว่าเป็นต่อเล็กน้อย แต่ในสนามทุกอย่างเปลี่ยนได้ฟอร์มล่าสุดความดุดันและการเล่นอย่างไร้ความกลัวของอินโดนีเซียทำให้พวกเขาอันตราย ผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเชื่อว่าหากอินโดนีเซียทำประตูแรกได้ความกดดันจะถาโถมใส่ไทยทันทีแต่หากไทยขึ้นนำก่อนประสบการณ์จะช่วยให้พวกเขาคุมเกมได้ ผลของรอบชิงจะสะท้อนสู่อนาคตทีมที่ชนะไม่เพียงได้ถ้วยแต่ยังส่งสารทรงพลังต่อภูมิภาค สำหรับนักเตะเยาวชนนี่อาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของอาชีพ สำหรับสตาฟและสมาคมคือหลักฐานว่าทิศทางที่วางไว้ถูกต้อง อินโดนีเซียจะได้รับการยอมรับในฐานะพลังใหม่ ส่วนไทยจะยืนยันความยิ่งใหญ่ของตน ท้ายที่สุดไม่ว่าผลจะเป็นเช่นไรรอบชิง AFF Futsal U19 และ U16 ครั้งนี้จะเป็นบทสำคัญในประวัติศาสตร์ฟุตซอลภูมิภาค เป็นการผสมผสานของพรสวรรค์เยาวชน กลยุทธ์สมัยใหม่ และอารมณ์อันเข้มข้นทุกวินาทีมีค่าและน่าจดจำเพราะเมื่ออินโดนีเซียกับไทยเผชิญหน้ากันในรอบชิง ไม่ได้มีแค่ผู้ชนะหนึ่งเดียวแต่ทั้งภูมิภาคได้ร่วมเฉลิมฉลองความงดงามของเกมฟุตซอลไปพร้อมกัน